ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านา ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้เนี่ยผมเข้าป่ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามากันคนเดียวนะครับพี่ๆซึ่งใน EP นี้ผมเนี่ยจะไปตามหาแคมป์เก่าที่ผมเคยเจอเมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็นสังกะสีสีเขียวผุๆเก่าๆหลังหนึ่งนะครับพี่ๆไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะพี่ FC นะโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตรีบเดินทางไปกันก่อนนะครับพี่ๆซึ่งระยะทางเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับพี่ๆ FC ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆ FC โอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่ๆไปนี่นะพี่ๆเป็นป่าไผ่นะครับโอ้ดูดิโอ้โหเป็นป่าใหญ่เลยนะครับ พี่ FC ไปเรารีบเดินทางกันดีกว่าโอเคนะพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยเจอไก่ป่าสองตัวนะครับแต่มันบินไปก่อนนะมันน่าจะตกใจผมนะครับโอ้นี่คล้ายๆต้นมะม่วงป่าเลยนะครับน่าจะใช่นะอ๋อใช่ด้วยนะครับพี่ๆต้นมะม่วงป่าติดกับต้นไทรเลยนะครับพลามีผลเนี่ยลูกไม้เนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยมากินเยอะเลยนะพี่ๆเพราะเป็นป่าแห้งแล้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลุยกันต่อนะพี่ๆเนาะไปพี่ๆ FC ครับคือตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับซึ่งผมเนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณป่าแห่งนี้นะก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้ยังไงคืนนี้เราต้องหาให้เจอนะพี่ๆโอ้น่าจะอยู่ข้างล่างเขาลูกนี้แล้วนะสภาพป่าก็ใกล้มืดแล้วนะครับ พี่ขออนุญาต รีบหาทาง ก่อน พี่ๆครับ ไม่รู้ตอนนี้ อยู่ไหนแล้วแต่ตามรอย เหนื่อยมากนะครับพี่ๆ แล้วก็รกด้วยนะ ดูรอย ตัวอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น ตุ่นหรืออ้นก็ไม่แน่ใจนะครับ ดูจากรอยแล้วน่าจะเป็นตุ่นนะครับ เหมือนเราเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นอ้นแล้วนะครับ ขุยแบบนี้ น่าจะเป็นขุยอ้นนะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็ หน้าเนี้ยอ้น ผสมพันธุ์ มี ลูกเยอะเลยนะตามรูนะครับพี่ๆ เรารีบไปกันดีกว่า ตอนนี้จะมืดไปกว่านี้นะครับ พระอาทิตย์ก็ตกอะไรอ่ะ พระอาทิตย์ก็ ตกดินแล้วด้วยนะครับ โอ้ ป่าก็รกมาก ตอนที่อยู่บนสันแล้วนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆขออนุญาต รีบหาก่อนนะ ไปครับพี่ๆ ซึ่งผมคิดว่าบริเวณนี้ น่าจะ ใกล้ถึงแล้วนะ ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะ เฮ้ยมันจะถึงแล้ว น่าจะถึงแล้วนะครับ FC ใช่หรือเปล่า เฮ้ยถึงแล้ว โอ้ นี่นะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าเพิงนอนนี้เนี่ย ยังจะนอนได้อยู่หรือเปล่า นะครับ โอเค โอเคนะพี่ๆ เดี๋ยวผม สำรวจก่อนนะครับ นี่นะ เพิงพักนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของพี่สอนหรือเปล่าที่ผมจำไม่ผิดนะ พี่ นี่นะครับ นี่นะ แต่คิดว่า น่าจะ ยังพักอาศัยได้ นะครับพี่ๆครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตทำความสะอาด และเข้าไปหลบ นะครับพักผ่อน ก่อน นะครับพี่ๆ FC ครับ ดูก่อนนะว่ามีสัตว์มีพิษหรือเปล่า น่าจะไม่มี นะกว่าจะมาถึงเนี่ยนานนะหลงด้วย ไปเราเข้าไปพักกัน พี่ดูเชิงที่พักนะครับ เป็นสังกะสี กว่าจะทำเสร็จน่าจะนานนะ แล้วตรงนี้เนี่ย เป็นเปลือกไม้ด้วยนะครับทำประณีตประนอมมากนะคนที่ทำ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นใครนะครับ เราดูผมออกไปใช่มาส่องลูกนะ เดินมาแบบนานไม่นานอะ่ะ ไปดูแบตลุงนี้ เนี่ยแบตเหลือแค่นี้FC ว่านานไหมอะ เหนื่อยมากนะครับตอนนี้บอกเลย โอเคผมอัปเดตเรื่อยๆนะพี่ๆนะ เฮ้ยงูประมาณนั้น เหมือนจัดเลยนะ ไม่ใช่นึกว่างู ตอนนี้ผมเข้ามานอนข้างในนี้เนี่ย สักพักแล้วนะครับพี่ๆซึ่งในภารกิจนี้เนี่ย ตามหาเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันตอนนี้อากาศร้อนไม่รู้ว่าดึกๆเนี่ยอากาศจะร้อนหรือเปล่า ซึ่งผมไม่ขอก่อกองไฟกลัวจะเผลอหลับแล้วไฟป่ามันจะลามเอาได้นะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะ นี่ โอเคนะพี่ๆนะเดี๋ยวขออนุญาตนอนพักก่อนนะครับ พี่ๆครับ ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า เสียงอะไรเดิน เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ เหมือนปอบเลย ปอบปะวะ ใครครับ เปิดแล เพียงอย่าเดินมีเซิงเถย เปิดแล ใคร มาไง เงาก็ไม่มี เหมือนปอบเลย ใครวะ ไปโน่นแล้ว ไปไกลจัดแล้วนะ ไม่รู้เป็นชาวบ้านหรือเปล่า ปล่อยมันไป ตกใจเลยนึกว่าตัวอะไรวะ เดี๋ยวจะเล่นเรื่อยๆนะ พี่ๆ ได้ยินเสียงเดินนี่แล้วอะ เช็คบริเวณด้านนั้นเลย เฮ้ย เจอเปล่า ปอบปะวะนะ ใครวะ ใคร ฮะ ใครวะ ถามไม่ตอบไม่อะไรเลยนะ ไป ต่างคนต่างอยู่ ไปละ ไป นิ่งจัดเลยพี่ เอาไงกับมันดี ใจลองมือไว้ ไป เกทาใจลองมือ ไป เกทาใจลองมือแน่ เฮ้ย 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 ไหนวะ เฮ้ย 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 มันโดนอะไรอ่ะ ช่วยนะ มันทำอะไรวะ ของไม่สนใจมันแล้วนะ แต่มันไม่มายุ่งกับเพิงนอนผมเลยนะ พี่ ดูดิ เหมือนมันจะไม่กล้ามา แล้วก็เมื่อกี้ไม่รู้อะไรหล่นใส่ตรงเนี้ย ตกใจเลยอะ นู่นแล้วมั้ง ได้ยินเสียงเดินอยู่เมื่อกี้ แน่เลยวะ โอ้ ตกใจหมดเลย ไปละ โอเคนะพี่ๆ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยหายไปทางไหนแล้วนะครับพี่ๆ ครับ ก็ เสียงอะไรวะ ไม่รู้มันหายไปทางไหนละนะครับพี่ๆครับ ไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัปเดตให้พี่ๆ FC เนี่ยในยามเช้าอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆ ขอยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับ เฮ้ย มึงยังตอแยกูไม่เลิกอีกเหรอวะ มึงจะไปดีๆไหมฮะ ดีได้ ไป ดีได้ ใจได้แน่ เฮ้ย เฮ้ย มันจะเข้ามาปะวะ เห็นแต่ละคน มีก็อยู่ เอามานะ พี่ ไปแล้ว ไปแล้ว เมื่อกี้มันมานั่งร้องไห้อยู่บนหินนะ เสียงใกล้จัดอะ เป็นนาทีแล้วอะ ไปแล้ว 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 ไวมาก เฮ้ย ไปนั่งร้องไห้ตรงนู้นต่อเหรอวะ เดี๋ยวปะพี่ๆ เหมือนพยายามไปแอบอะนะ แต่แอบสายตาผมไม่พ้นหรอก ในกล้องเจอไหมครับ ถ้าเราเจอ เดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกนะ ผมว่า เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆพี่ๆ เดี๋ยวมันก็ต้องโผล่มา แกมันนั่งร้องไห้อยู่บนหินนั่นน่ะ ทีแรกมันโยนอะไรไม่รู้ใส่ตรงเนี้ย ปึ้ง ผมตกใจ ก็นั่งฟัง มันก็ร้องไห้อยู่บนหินน่ะ สักพักหนึ่ง ผมก็เปิดกล้องปุ๊บมันก็เงียบ แล้วก็ร้องแล้วก็ไปเลยนะครับ พี่ มันไปอยู่นู่นน่ะ แถวนู่นน่ะ ไอ้ขาวๆนั่นน่ะ เจอ ตกใจหมดเลยครับ พี่ FC โอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน